มอไซค์คันนี้มันยังขี่ได้อยู่เหรอ
ขี่ได้ครับ
มันน่าจะขี่ไม่ได้แล้วนะ
ขี่ได้
ขี่ไม่ได้เมื่อกี้ลุงจะมาขี่เล่น
โอ้เนี่ย
เนี่ยคันนี้มันควันขึ้นแล้ว หรือเปล่าครับ
ไปเลย
โรงพยาบาลรักษาแบบคนไข้แบบว่าไม่ปกติไหมคะไปนะ
รักษาแค่ร่างกายครับไม่ได้รักษาสมองตอนนี้ ยังทำไม่ได้ครับแบบแพทย์ยังเรียนไม่ถึง
เรียนไม่ถึงด้วย
ใช่ครับ
โอ๊ยไม่ใช่ว่าต้องจบแพทย์ป่ะมันต้องเรียนก่อนนะครับ
เกี่ยวกับไออะตอมี่ร่างกายอย่างเดียวครับ
อ๋ออนาโตมี่อย่างเดียวใช่ไหมแล้วไม่ได้เรียนเกี่ยวกับยาเหรอครับ
ไม่ได้เรียนนะครับ
โอ้ หมอ
ใช้กาวลาเท็ก
ได้ยังไงครับ
แปะแผลอยู่เลยครับ
อันนี้หมอจริงป่ะครับนี่อันนี้ไม่น่าใช่แล้วนะ
หมอจริงครับ ถ้าจะแบบดามแขนก็ใช้แค่ไม้ไอติมพอครับตอนนี้ งบประหยัดครับหมอ
ขาหักก็ใช้ไม้ไอติมใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อเครียด
ใช้ไม้ไอติมดามไปก่อน ไม่เป็นไรครับไม่ต้องห่วงครับที่นี่แบบโรงพยาบาลดีครับหายแน่นอนครับ ถ้าไม่หายจากโรคก็แค่
หายไปเลย
แล้วคุณผู้หญิงชื่ออะไรครับเนี่ย
ชื่ออีฟครับ
อีฟเหรอครับ ใช่ไหมผมเรียกถูกไหม
ได้
นี่ไงเขากลับมาแล้วเนี่ย
มีอะไรผิดปกติกับท่าของเราอีกแล้วล่ะครับคุณ
อันนี้ท่าอะไรครับเนี่ยพี่แหลม
สายหมอบครับ
หมอบ
แล้ว สายหมอบ
หมอบยันล้ออ่ะ
อันนี้ตำรวจคนว่าง ว่างนะครับนี่
รู้ได้ไงผมไม่ว่างครับ
โอ้โหเห็นขับตั้งแต่อยู่หน้าสอนอแล้วครับ
ใช่ตามหาหวานใจอยู่ตามหาหวานใจอยู่ไง
นั่นไง
เยอะหน่อย
นั่นไง
ป๊าเครียดวันนี้ป๊าแย่
นั่นไง
ของไม่พอหรือเปล่า
คนหัวม่วงแหละตำรวจคนหัวม่วง
หัวม่วงไหน
ม่วงอ่ะที่อยู่หน้าสอนอเห็นหน้าสอนอเมื่อกี้
ครับว่ายังไง
ใครอ่ะ
เนี่ยเห็นซ้อนอยู่หน้าสอนอชื่อ
โอ้มัวซั่วตัวเล็กอีกแล้ว
ม่วงความจำผมดี
ถามคุณหมอคนนี้ดิผม มาหาทุกวันอ่ะมาหาหวานใจทุกวัน
ครับ
ตำรวจมาหาหวานใจทุกวันเลยเหรอคะหมอ
ใช่ครับคุณตำรวจ
เมื่อไรหมอจะรับรักเขาอ่ะ
ฮะไม่ใช่ผม
เหรอ
หมอนั่นแหละผมมาหาหมอทุกวันเลยหมอไม่รู้สึกเลยเหรอ
ไม่เกี่ยว
หมอสัมผัสไม่ได้เลยเหรอ
ทำไมรู้สึกว่ามีอะไรแบบขนลุกขนลุกวะรู้สึก
ทำไมหมอทางโลกอ่ะหมอทางโลก
นี่ไง
โรคอะไรล่ะครับโรคหน้าเหรอ
เฮ้ย
สวัสดีครับไอ้เต้า
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
สวัสดีครับ
88722ครับเบอร์ผม
911ครับ
หัวร้านซองเชง
แล้วแขนมันสั่น
มึงอย่ามาลาเมดพ่อกูดิ
เครื่องมันแรงพี่สาวเครื่องมัน
อย่าดูดิ
2305ก็เจ๋งไปครับ
กระดาษขาวครับ
หายเครียดไป
เครียดให้ไปเลยก็เจ๋ง
เครียดเครียด
แม่พูดจริงต้องมัน damage ไอ้เป้าไอ้เต้าป้าหัวล้านตัวนั้นน้อยของหนูด้วย
ไปหาหมวกมาใส่ก็ได้วะ ใช่สิ
ใช่เอ็นดูเอ็นดูรักป๊าป๊าที่สุดในโลก
เอ็นดูมันจะไม่ใช้กับอย่างอื่นหรอก ใช้กับป๊าป๊าไม่ใช่ใช้กับไว้
มันรอ